เมา เดี๋ยวดูไอ้ตัวด้วย
ใช่ใส่ให้ทั่วๆใช่เรียงเหมือนน้องพัดอะไรจะได้สวยๆพี่พอด
มา ไอ้เจ้นโจร
ใส่ฮอทดอกโอเคใส่ฮอทดอก
ดิบัตไก่เจียว
บัว
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้บูอัด มีบาทด้วย
<laughs> โอ้มีปากด้วยโอ้ไหนโอ้โห ใส่สับปะรดชิ้นใหญ่เลยเหรอใส่เล็กๆสิ
จำไอ้ไม่จำมันมีบาท
อ๋อทำให้พิซซ่ามีปาก
เจอมีบาทด้วย
อ่า
มีบาทด้วย
โอเค ใส่ไปลูก
ตามันนี่
ใส่ไป เอาใส่
เมื่อตามัน
ใส่มะเขือเทศไหมน้องพัด มีมะเขือเทศด้วยนะ
ดอกเยอะมัน เรื่องนี้ไฟ มาด้วย รถใจตามัน ใจไม่ดี
น้องพีคกินไม่ได้นะลูกน้องพีคกินไม่ได้ น้องพีคจะมาใส่ถ้วยน้องพีคโอ
มาตา
้
มาตามันมาตาไว้
น้องพี่จะทำพิซซ่าเหรอ
เอาหน้าด่วนมาจับนะมันขึ้นนะ
เป็นลูก
พี่พัดข้างหลังหนูนะเอาขึ้นหน่อยลูก
อะไร
เร็วๆน้องพีคกินชีสได้ยังไงล่ะลูก
เออเอาขึ้นลูกเอาขึ้น เอาขึ้นลูก
มันหกหรือยังน่ะ
บอกแล้ว
เร็วๆใส่ครบหรือยัง
ก็
ใส่เสร็จหรือยังใส่เสร็จแล้วจะใส่อะไรก็ใส่เร็วๆใส่ไม่ต้องเอาช้อนตักลูกเอามือจับเห็นไหมกระปุกมันมีอันนั้นแล้วนะ
ใส่ไม่ดี
เร็วๆ
เอาโน่
ไม่อย่าเพิ่งเลีย
ใส่ไอ้ตัวโดโน
ใช่
เอาจะโดนมันไม่ได้เหรอ
น้องพัดโรยสิ
เอาโดดูตุ้น
พอหรือยัง
ยัง
ใส่ทำไมใส่เยอะจัง
พี่พอดพอแล้วมันเยอะเกิน
ใส่ ไก่ไอ้ตัวนี้ด้วย ไก่ยกเอว เดี๋ยวไก่
พอหรือยังมะเขือเทศไม่เห็นมีใครใส่เลยโอ้ตายตายตาย
โดแล้วนะ นี่ก็ไก่มือโอเด
อ๋อพี่พอใส่มะเขือเทศแล้วเหรอ
นะไม่ไก่จับยุด
อ๋อไม่ใส่สับปะรดโอเคน้องพัดเสร็จหรือยัง
ยัง